ເຊໂນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. พี่น้อง สดๆ จากสวนพี่น้อง มาพี่น้อง ปาดออกมาแล้วก็เป็นเนื้ออย่างนี้แหละพี่น้อง หมากมังกร มังกรแบบสดๆ จากต้นพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่นะพี่น้องเนาะ แซ่บนี่พี่น้องบ่ มังกรสดๆ จากต้นเลย หวานพี่น้อง หวาน สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี จำวันเสาร์นะเนาะ วันเสาร์นี่ จิตจะมากินหมากมังกรพี่น้องบ่ มื้อนี้กินหมากมังกรกับต้นเลยพี่น้อง กับต้น กินแบบสดๆ กับต้นพี่น้อง หมากมังกรเริ่มสุกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ข้างล่างก็เป็นลายดอก มันก็อยู่ทางในพุ้นละ แล้วจิตสิพาไปเบิ่งเนาะว่าหมากมันอยู่แถวใดแน่ และบ่าวจิตจะกินแบบสดๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะเนาะ หมากมังกรอยู่ที่บ้านบ่าวจิตเองพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง คืนนี้ก็ฝนตกเบิดคืนบ้านบ่าวจิตเนาะ อากาศมื้อนี้ก็เริ่มละ เป็นอากาศสีบดๆ เริ่มบดๆ อากาศก็ได้ เป็นต้นกล้วยพี่น้อง จักหน่อยสิพาไปเบิ่งต้นหมากมังกรนะพี่น้องเนาะ ว่ามันสุกหลายปานใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็สุกหลายเติบแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมากหนึ่งพี่น้อง หมากมังกรอยู่ที่บ้านบ่าวจิต เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่คือหมากมังกรสดๆ จากต้นนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกหมากหนึ่งพี่น้อง หลายเลยพี่น้อง ข้างในก็มีอีกเนาะ ตัวนี้ยื้อเอาอยู่ในมันพี่น้อง มังกรแบบสดๆ เลยนะ นี่ก็แม่นเนาะพี่น้อง สุกหลายเลยพี่น้อง ยามนะ ฤดูมัน ฤดูมัน ฤดูหมากมังกร ทางนี้ก็มีพี่น้องได้บ่ หมากมังกรทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตจะมากินหมากมังกรแบบสดๆ กับต้นเลยนะพี่น้องเนาะ จะบิดเอาเลยนะพี่น้อง บิดแบบสดๆ จากต้นเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็หมากใหญ่เติบพี่น้อง กินคนเดียว <laughs> กินหมากเดียวแล้วบ่าวจิตกินบ่หลายนะพี่น้องเนาะ เบ็ดเลยนะพี่น้อง ใหญ่เติบนะพี่น้อง เห็นบ่ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะตอนนี้เนาะ มาพี่น้อง หมากมังกรอยู่ที่บ้านของบ่าวจิตเองพี่น้อง สดๆ จากต้นเลยมาพี่น้อง มาพี่น้อง หมากมังกรจากบาบจิตแบบสดๆพี่น้องกินจากสวนเลย <laughs> สดๆจากสวนพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาเฮือนนิดนึง มาบ้านนิดนึงพี่น้อง มาเฮือนอยู่ที่ เซโนเลยพี่น้องเนาะ พี่น้องสดๆจากสวนพี่น้อง มาพี่น้องเอามาแล้วก็เป็นเนื้ออย่างนี้แหละพี่น้องหมากมังกร วันนี้บุตรเอาเข้ากล้องมาเนาะพี่น้องเนาะตั้งไว้อยู่ที่ต่อเลยนะกล้องบ่จิตก็ได้ <laughs> ภาพบรรยากาศก็คือที่เห็นนะพี่น้องเนาะ กินแบบสดๆพี่น้อง ปึ๊บมาพี่น้องปะออกมาปึ๊บนี่พี่น้อง นะพี่น้อง เอาก้อนแบบสดๆจากต้นพี่น้อง ชิมมันก็บามันแซ่บบ่นะพี่น้องนะ แซ่บนี่พี่น้องบ่ มังกรสดๆจากต้นเลย อือหือ อือหือ หวานพี่น้องหวาน กินหมากหนึ่งกับพ่อหมากมังกร <laughs> มันกินหลายดับปกติเลยพี่น้อง อือหือ พี่น้อง สุดยอดเลยบ่ อีกเพียงหนึ่งพี่น้อง มันจะกลับมาเฮ็ดคลิปอยู่ที่เฮือนของบ่จิตเองพี่น้อง คลิปประจำวันของบ่จิตเองเนาะทานหมากมังกรแบบสดๆจากต้น ทานเบิดหมากหนึ่งแล้วใช่ไหมเนาะเบิดหมากเลยนะ <laughs> เบิดหน่วยเลยนะ หวานอร่อยมากๆ อือหืออือหือ เบิดหมากหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย สำเร็จพี่น้อง กินเบิดหมากหนึ่งคนเดียว ธรรมดาว่าจิตกินบ่หลายปานนี้นะพี่น้อง แต่ว่ามันกินคนเดียว บ่อยากให้มันเหลือนะเนาะ ก็เลยเมี้ยนซะละหน่อย <laughs> เมี้ยนให้เบิดหน่วยเบิดหมากเลยเนาะ